วันพฤหัส
ค่ะ ค่ะปู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีคร
เอาครับผมัเนาะอ่าสวัสด
บ อ่าสีวัสดี
ทุกคนทุกคนครับผม
อ่า
ค่ะ
FC ครับผม
ค่ะ
มาละตัวงาม
อืม
อ่าพี่น้องเนาะวันนี้แอดมินเดินทางมาที่ว่างจอกหลอกพี่น้อง
อืม ค่ะ
เนาะ
อืม
อืม
เออแล้วแต่คุแล้วแต่แล้วแต่ต้นนี้แหละ
อืม เอามาติดตามแนวทาง
อ่า
อ่า ที่วางจอกหลอก
ให้พ่อแม่พี่น้อง FC และพี่น้องเด้อ
อ่ามาทางนี้กันเนอะลุงป้า
อืม
ครับผมเนาะก็มีข่าวสารแจ้งว่าสั่นพี่น้อง
ค่ะ
อ่า
แอดมินเดินทางมาเหยียบบักร้อยเศร้าเลยเฝ้าวมาหลาย
อืม อืมด่วน
อ่า เป็นจังไดว่าสั่นเด้โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็
เออ
มาจากโคราช
วันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
ผู้ใดอยากเห็นช็อตเด็ดบอกปู่
เออ ก็ติด
ช็อตเด็ด
แนวทางอ่ะ
เอาพี่น้องเนาะ
อ่าวันนั้นอาจจะเป็นวันสรุปก็ได้
อืม
อืม
ตามตามที่โทรมาถามปูเนี่ยบ่ต้องโทรถามแล้วทีนี้ได้ดูวันนี้ก็คือ
อืม
เข้าใจกันตรงกันเนอะเอา
พิจารณาเอา
แต่อืม
เอาพี่น้องเนาะอ่า FC ครับผมฟังดีๆได้อพี่น้องเด้อ
อ่า
วันที่สิบเอ็ด
ค่ะ
เด้อพี่น้องเด้อพุทธภาครับเนาะใครที่รอแนวทางปู่ฤาษีว่างจอกหลอก
ค่ะ
เนาะวันที่สิบเอ็ด
อืม
เลี่ยนเชิญร่วมงานครับ
อืมใครอยากมาแต่ว่าปูได้ไหมปู่
อ่าใครอยากมาครับ เนาะ
ได้
อืม
มาว่างจอกหลอกได้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่าใครอยากมาฟังด้วยตนเองเนาะสำหรับแนวทาง วันที่สิบเอ็ดครับ มีนัดกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เอาปู
มาฟังปริศนาธรรมอีก
ครับผม
วันนี้จะเป็นแนวไหน
อืม
แนวก่อนก็หงายท้องเลย
<laughs>
อ่า
เออ
อืม
พอตีปัญหาบ่ออก
อ่า
เออ
โอ้ บักหูนี่ติ
บักงูเป็นเหตุอีกแล้ว
บักหูเป็นเหตุพี่น้อง
อืม
อ่าแตอนวันนี้ก็
หูบอกหูรู้ดิ
อืม
อ่ามีแต่ผู้โทรถามเห็นบ่
อ่า
คิดได้อยู่เขียนไว้
เออ
จะลงก็บ่ลงตัว
เออ เออ
เออ
นางว่าลูกเขียนไว้แล้วอุ้ยเลขมันบ่มานะห้าหกหกห้า
เออ เออ เอาสำ
ปู่ก็มั่นใจห้าเจ็ดเนาะ
ครับผม
อืม
บ่มีเปลี่ยนแปลงเลยตัวเดียวเลย้ห้าเจ็ดคงสุดท้ายก็บอกว่าห้าเจ็ด
โอ้ โอ อืม
อืม
บ่ต้องไปเอาตัวอื่น เอ้ย เอาแค่ห้าเจ็ด
ครับผม
ไม่ออกได้ยังไงอย่างนั้นเนาะ
อืม
อืม
นี่แหละ บุญผสมอ้างนี่นะ
อืม
อืม
เอาละพี่น้องเนาะ
บุญ บุญพลาติ
ค่ะ
ทางนั้นก็มาฟัง แต่รอบนี้ก็มีอยู่ละ
อ่ะ
อืม
อืม
มีคติแต่ก็
อืม
อย่างที่บอกให้วันวันวันที่เลขออกบอกตัวไหนนะ
อืม
วันที่เลขออก
อ่า
เขาโทรมาถามอยู่
โอ้หลังสลักกินแบ่งออกไปศูนย์หนึ่งเก้าล่างหกห้า
เออ อืม
อืม
ได้ไหมอ่าปู่ฤาษีอันนี้มันปู่เอ่อ
อันนี้งวดประจำวันที่นี่พ่อ
หืม
ซื้อว่าปูหยังเหรอมื้อนั้น
เนาะพี่น้องเนาะก็คือตองวดมาแล้วพี่น้องเด้อ
เอา
ต่องวด
งวดวันที่สิบหก
โอ้เขาโทรมาถามอยู่
ครับผม
จำบ่ได้ โอ
ค่ะ
ใครไม่เห็นนะพี่น้องเด้ออันนี้แอดมินเขียนเอา
้ อืม เออ
เนาะฟังตามที่ปูบอกกันแหละแต่ว่าใครคิดบอกก็คือหนึ่งในดวงใจว่าสั่น ตกอกเป๊ะเลยพี่น้องเด้อ
เออ
หนึ่งในดวงใจ ทิ้งไม่ได้
อ่า
เนาะก็นั่นแหละเฮ็ดรูปหัวใจไว้ทานนะพี่น้อง <laughs>
อ่า
แต่ละกระสามกระขาดว่าได้วงกลมเมืองเกื้องไว้หันมีปริศนา
อ่า อะไรหรือเปล่า
ครับผมเนาะที่ต่องวดงวดนี้มีแค่นี้ครับผมเนาะ
อืม
อ่าศูนย์หาน่ะ คือเลขทูบ
ค่ะ
เห็นสองตัวครับหาศูนย์เลขทูบแต่ว่าอีกตัวหนึ่งบ่เห็น
โอ้เลขทูป
อืม
บ่ชัดเจน
อืม
บ่เขียนครับ
บ่เขียน
อ่า
เพราะเพราะมันมืดไปเลยเนาะ
ครับผมเป็นเป็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
อืม
จับตัวเลขบ่ได้
ค่ะ
เมื่ออาจเพิ่นสิปูให้เสียสองตัวกับบ่จักดอก
อืม
อืม
เอาพี่น้องเบิ่งดีๆนี่แหละเนาะที่ไปที่มาของเลขงวดนี้
อืม
เนาะอ่าดวงใจอะปู่ก็เฮ็ดอ่าดวงใจเด้ ไม่ว่าอยากเฮ็ดซื่อๆเด้น่ะ
อืม
ปู่บอกให้เขียน
เขียนเขียนตามคำสั่ง
ครับผมเขียนหนึ่งแล้วก็ให้วาดรูปหัวใจ
อืม
อ้อมเลขหนึ่งไว้หนึ่งในดวงใจ
มันวางสั่นละ
เอ่อว่าจะสั่นล่ะพี่น้อง <laughs> เอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่ทันเห็นนะครับเนาะ
ค่ะ
แต่แต่อย่าลืม
เรื่องยังไงปู
หือ
เออ แต่อย่าลืมด้วยต่องวดนี่เนี่ย
อ๋อ
เพราะว่าสำคัญที่ว่าบ่ได้ตั้งหลักนี่เนี่ย
โอ
บ่ได้ตั้งอื้
โอ้
มแม่นแม่นแม่น
โอ้บ่แน่ล่ะพี่น้อง
อืม
อืม
บ่ได้ตั้งหลักนี่เนี่ย
เนาะ
หนึ่งในดวงใจหรือจะมาแรง
อ่า
โอ้
แซงโค้ง
เป็นปู่ฤาษีตาไฟ
อ่าลืมเขียนชื่อไว้ปู่ฤาษีตาไฟเพิ่นบอก
ปู่ฤาษีตาไฟ
เพิ่นบอกชื่อที่ไว้ก่อนไป
ครับผมเนาะเพิ่นก็เว้าปริศนาหลายอย่างอยู่ล่ะพี่น้อง
อืมเนี่ยก็จำบ่ได้ฟังถือฟังบ่ออก
อ่า ก็ฟังช่องจะฟังแต่หาแตาตัวเลขกันแหละทั้งช่องก็ได้เนาะ
เออ
อ่าก็ให้ว่าให้เลขหนึ่งละไว้
ไอ ไอธรรมะก็หลายอยู่
เนาะ ครับผม
ว่า
เพิ่นเว้ายาวอยู่อาจจะบ่เข้าใจ
ฟังบ่รู้เอ่อเรื่องน้ำเพิ่นดอก
อืมรู้แต่ว่าหนึ่งในดวงใจ
หนึ่งในดวงใจว่าซั่นพี่น้องเนาะไผสิคิดอีหยังก็ต้องหนึ่งไว้ก่อนในใจก่อน
อืม
จังสินับต่อไป
ค่ะ
อืม
หรือว่าถ้าบ่คิดหลายกะ มีหนึ่งมีหกมีสาม
ครับผม เนาะ
ได้ไหมปู่
อ่าก็อยู่ในหันเนาะพี่น้องสิ
ใช่ แต่ก็เราถือว่าหนึ่งนี่เก่งกว่าหมู่เนาะ
ครับผม
เพิ่นวางสั่นละ
อืมส่วนมากจะเข้า
อืม
วินอยู่
อันนี้คือปู่ฤาษีตาไฟเด้อเพิ่น
ถ้ารอบแรก
เพิ่นบอกชื่อไว้พร้อมพี่น้อง
อ่า
FC
ก็
นะ
ซับเนี่ยหันละพี่น้องเด้อ
อืมซับ
แต่ว่าห้างนี้ห้างนั้นก็รอวันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อืม
อ่า ที่ปูมาแถลง
ทาง ทางพ่อทิละน้ำพองจะมาก็มาวันที่สิบเอ็ด
อ่า
แล้วก็ทางกระนวลถ้าจะเดินทางถ้าพร้อม ถ้าบติดขัดบ่มีธุระ
ครับ
อ่าถ้ามีก็นอนชมอยู่ที่บ้าน
อ่า
อืมชัดเจนกว่า
จะได้โทรถามปูอยู่
อืม
อ่า
ออกแล้วไป
อืม
อืม
อออย่า อย่าเอามาแบบจับหูเนอะว่างั้นเอาเป็นตัวเลข
โอ้ โอ้มันว่าอย่าเอามาแบบจับหู
เออ
อ่าแก้ไขตุ้มจับ
เพิ่นก็เลยปวดหูบ่ได้เศร้าอยู่
เออ
บอหูมันก็ฟังอยู่นะ ก็เห็นอยู่จับหู
เออ
จับหู
จับหู
เขียนแล้วเขียนห้าหกหกห้า
เออ
ขีดออกหมดว่าป้าเอาลง
เออ
บิน
เออ
มันบอกงามฮะ
เออ
เอานี่แหละจับนี่แหละเจ็ดนี่แหละว่างั้น
เออเจ็บอยู่ละเตี้ย
อืม
เอาล่ะ
อ่าจังใดก็จังรอติดตามเนาะปู่เนาะวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเอ็ด
อ่า
วันนั้นน่ะ ได้จะจะแท้วันนั้นเออบ่ต้องมีปริศนาก็อาจจะเป็นไปได้
โอ้ ก็ต้องพิจารณาเนียน
อ่า
อ่า หรือว่าหนึ่งจะอยู่ในดวงใจคือเก่าบ่อ่าถามเมืองวัน
อืม
อืม
ที่สิบเอ็ดบ่พ่อ
ก็
วันที่สิบเอ็ดนี่
เมื่อคืนนี่ฝันบ่ล่ะพ่อ
ฝันว่าล่ะปู่เป็น
วันพระใหญ่เนี่ยเป็นยัง
อืม
เออ เป็นยังไงบ้างเล่าให้
ไง
FC ฟัง
เมื่อคืนไปส่งน้ำปู่
อืม
ค่ะ
มาแล้วเนาะ
หลังหลังไปทำบุญ
อ่า
โอ้เป็นแต่เข้าท่าย
มา ยังล่ะเป็นตะเขา
หืม
โอ้ถ้าพูดถึงถ้าเราบอกเข้าข้างเจ้าของนะ
ค่ะ
ครับผม
รู้สึกเหรอรู้สึก
เป็นจังได
โอ้ยบ่รู้สึกแล้ว
ฮะ
อืม
อ่าเอ๊ะจะบอกไว้วันนี้เลยมันบ่ดีบ่
หืม
อืมแสดงว่ามีมาแล้ว
เลิก เลิกไปรอวันวันวันที่สิบเอ็ดบ่
โอ
เอา
อืม้ ให้จังไดฮะ
อืม
ไปส่งน้ำปูแล้วบ่
ปู่มาบอกจะบอก
เออแล้วก็หลังมาส่งน้ำปู่แล้วมาอยู่ในกลางคืนน่ะ
ครับ อ่า
โอ้แสดงว่าเพิ่นบอกมาแล้ว
ฮะ
ก่อนเขาเจ้าว่ามาซ้ำเขาเจ้า
น่ะ
อืม
อืมเอา
อันนี้ลุงก็ว่าถ้า ถ้าบอกแล้วบอกมาทำ
เอา
เออ
เออมันคนละตัวกันไม่ใช่หรือว่าตัวเดียวกัน
อ่าหรือว่าตัวเดียวกันไม่รู้แล้ว
อันนี้อันนี้นี่ไม่อันนี้ฝัน
เนาะ อันนี้เป็นถามความฝันปูดิ
แต่ว่า สามตัวเลยนั้นน่ะ
ยังไม่ได้ส่ง
เฮ้
เลขสามตัวนั่น
สามตัว
สามตัวเลย
อ่าจะบอกเป็นปริศนาก็ได้
เอ้า
เออ
มีแท้ๆละสองตัวเลขที่ผ่านไปนี่ มีสองตัวเลย
อิหยังล่ะ
เลขที่ออกไปแล้วนี่
โอ้ที่ให้ต่องวดนี่
บอกเลขรัฐบาลออกไปแล้วนั่น มีอยู่สองตัวละ
โอ้
เอ่อ
ที่ออกไปเมื่อกี้นี่
เออ
มา
เอา
เผลอๆก็
สองตัว
เผลอๆก็จะรวมอยู่ในนั้นหมดเลย
โอ
ที่ตาม้มาบอกว่าคนมันจะมักบอก
อื
เอา
ม
แต่ว่าลุงก็ว่าอย่าเฝ้าบอกบอกบอกวันที่สิบเอ็ดเนาะมันยังเหลือเนิ่นอยู่ทันอยู่
อืม อืม
แต่ก็มาบอกไว้เรียบร้อยละเออแม่นดูหรอก
อืม อืม
เลขสามตัว
เลขสามตัวได้มาแล้ว
อ่า
เออ
สามตัว
มาบอกจ้าจานี่แหละหรือว่าจะบอกดีบ่อยแต่ว่าจะไว้บอกบอกวันนั้นก็ได้เนาะ
โอ้ อ่า อืมแล้วแต่
แต่แล้วแต่สะดวกครับ
อดทนนะหน่อย
อ่าแล้วแต่สะดวก
อ่า
ยาดีอย่าเฝ้าขายว่าเขา
เพราะว่าอ่า
อ่าก็ไม่
ว่า
เพราะว่า FC เพิ่นจะนอนฟังเอง
เป็นไร อ่า
เออ
อันนี้ทางช่องอ่าเป็นแนวทางให้
อืม
แต่ยังไงคืนนี้ก็ได้มีโทรมาถามแท้เลยนะ
อ่า ค่ะ
อ่า
ก็พิจารณาดูเอา
เพราะไปส่งหลวงปู่กูแก้วอำเภอ
ค่ะ
ครับ
ชัยวานเราวันพระใหญ่
ค่ะ
ครับ
อืมเป็นวันพระใหญ่
เอ้ย เมื่อวันก่อนนี่บอกฮะแม่นบอกป้า
ค่ะ
เมื่อวานนี่ตัวนี่
ค่ะ
ครับ
เออ เมื่อคืนมาแล้ว
อ่า
จะจังได้มาพูดเรื่องเลขสามตัว
อื
มีแต่เลขตัวเก่าตัวที่
ม
อืม
ออกไปทั้งหมดเนาะนี่
โอ้มีแต่ตัวเก่า
อ้อ
อ่าตัวที่ออกไปก็มีเอ่อ
อืม
อะไรล่ะ
อ่าศูนย์หนึ่งเก้า
อ่า
อ่า กับหกหาเลยพี่น้อง
เออล่างหก
เออ
อ่าแต่ว่ายังคือเก่าว่าสัตว์
ห้า
ยังคือเก่า
อืม ตัวใดบุแหละ
อืม
อ่า
อืม
เลขสามตัวอยู่ในนั้นหมดว่างั้น
โอ้โห
อืมทำไมเป็นงั้น
เป็นเลขสามตัว
มีห้าตัวนี่สามตัวอยู่ในนั้นหมดบอกพ่อ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
เอาพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาไปคืดเด้อมือแรงนี่
อืม
เอามาเขียนละพี่น้องสลับกันอยู่ในหันละ
อืม
เนาะ
จะถือใจตัวไหน
อ่า เออ พี่น้องเอ้ยตัวเก่าตัวเดิมมาสั่น
ค่ะ
เออเด้อพี่น้องเด้อไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้
อืม
เนาะอืมเนาะฝากไว้ให้เป็นแนวทางเนาะแต่ว่าที่แน่ๆสามตัวเลย
เออ
สามตัว เลขสามตัวเลย
มา มาเข้าฝัน
อืม
ว่ามาบอกซึ่งเหมือนกับที่มา
หรือ
โอ
นั่ง วันนั้นที่ว่าเค้ยมานั่ง ที่ว่ายกปูขึ้นนั่งบนตะแคร่ปูก็บอกขึ้นเลยนะ
โอ
ปูว่านั่งอยู่ข้าง้ ล่างนี่แน่ดูโลดอยู่บนน่ะนะ
อื ม
อื
ค่ะ
เลขก็มาแค่นี้แหละว่างั้น
ม อืม
มากแค่นี้
อืมไม่ต้องไปถามหน้ามาหลังหรอก
โอ้
อืม
พี่น้องเอ้ย
อืม
เนาะก็เลขตัวเก่าว่าสั่น
อืม ค่ะเอา
เลขเลขเลขตัวเก่าหมด
ได้เวลาพอดีแล้วจังไดก็จังรอติดตาม
อืม มันมีห้าตัวดิเนาะ
ก็
หนึ่งศูนย์เก้า
เอางวดที่แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้า
อ๋อศูนย์หนึ่ง
อ่า
เก้า
เก้า
ค่ะ
ล่างหกห้า
เออ นี่นะภายในห้าตัวนี่
โอ้
มีละสามตัวละบ่พลาดเลยสามตัว
โอ
อืม
ในนั่น
้
อ่า
ในหาตัวมีสามตัวแล้วพี่น้อง
อืม อันนี้ปู่มาแจ้งข่าว
ครับผม
อืม
อืม
ไว้ตั้งแต่คืนวันที่ส่งน้ำพระ
ค่ะ
หลวงปู่ปู่แก้วนะ
ครับผมเอาพี่น้องเนาะ
อ่าจังไดก็จังรอติดตามน้ำกัน
เลขรอบนี้จะถูกคนมดเมืองรอบนี้
หึ ถูก
ถูกบ่ได้ถูกกินอย่างทุกรอบ
หืม
ถูก ถูกแท้ๆเลข
โอ้คนที่ถือหมดเมือง
โอ้ย ถูกหลายแล้ว
อืม
เพราะว่าเขาจะอะไรล่ะ
หืม
เออพอบอกแล้วนะเพราะว่ามันเป็นการบ้านการเมืองเขา
โอ
อืม้ เอาจังไดก็จังรอวันที่สิบเอ็ดถ้าผู้ใดอยากมา
อืม
เนาะ
เขาว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
เอาพี่น้องเอ้ย
อยากได้เงินของรัฐบาลนี่บอกเหมือนเงินเลขเขาว่า เออ
อืม
บ่ต้องไปเอาหรอกเงินรัฐบาลนั่นมันก็เงินภาษีเจ้าของว่างั้น
ครับผม น่า
อืม
เอาเงินเลขนี่นะ
เอาเงิน
คือเงินเราหาได้เองว่างั้น
โอ้ครับผม
เออ
อืม
ก็แม่นด้วยหรอกเนาะ
เอาพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
ว่าเป็นจะดีใจขนาด
เออ
เนาะ
อืม
ลูกหลานปู่ฤาษีที่ถือหมดประเทศว่าซั่น
หมดถ้าใครดูนะ
อ่า
อืม
ต้องเบิ่งให้ถูกเด้อล่ะพี่น้องต้องปู่ฤาษีว่างจอกหลอกเท่านั้นเด้จะไปเบิ่งปู่อื่นบ่ถูกเด้อเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพราะว่าแสดงว่ามีที่เด็ดอยู่ล่ะพี่น้อง
อ่ามีที่เด็ดนะคะ
เนาะ ไม่งั้นไม่การันตี
วันที่สิบเอ็ดค่ะ วันที่สิบเอ็ดนะคะ
อ่ารอติดตาม
อารอติดตาม อ่าก็เป็นวันที่สิบเอ็ดเนาะค่ะ FC แฟนช่องที่ติดตามทางช่องสาวเจี๊ยบพาเฮงอยู่สำหรับแนวทางที่วางจอกหลอกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณหลายๆสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้ FC แฟนช่องเฮานอนรับฝันดีค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ